สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ผมจะมาทำแนวทางการผ่านด่าน เจ็ดขีดหนึ่ง มืดให้ทุกคนได้ดูกัน ทีมของผมที่มีก็คือ Dark Shock ชะเอม เอส สมุนไพร และเจ้าป่าครับ rune ก็จะเป็น rune damage rune cooldown และ rune เกราะ โอเคไป เราไปดูกัน โอเค ผมจะปรับแบบกดมือนะครับ แล้วก็กดคูณหนึ่งเนาะ โอเค มาถึงตอนแรกผมจะใช้ S และ Dark Shock ก่อน เพื่อเคลียร์มอนนะครับ แต่ถ้า damage เราไม่ถึงแบบนี้ก็คือให้ใช้ชะเอมต่อเลยเพื่อเคลียร์ โอเค เราจะเหลือเจ้าป่าไว้ตลอดเสมอ ถ้า damage เราไม่พอจริงๆ ค่อยให้ใช้เจ้าป่า โอเค wave นี้ก็คือเคลียร์ไปเลยครับ มันไม่เก่งมาก ควรกดสมุนไพรทุกครั้งเพื่อให้เลี้ยงเลือดเราให้เยอะอยู่เสมอ เพราะว่ามอนด่านเจ็ดมันตีไปแถวหลังกันหมดเลย โอเค พอมา wave ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมวน loop ไปคือ S Dark แล้วก็ชะเอมเคลียร์ ถ้ายังไม่ตายเรากดเจ้าป่าซ้ำ ทำอย่างนี้วนไปครับ ทำได้อย่างนี้กับทุกๆด่านเจ็ดเลยนะครับ ของด่านมืด ถ้าคุณไม่ไหวนั่นคือ S ของคุณ damage ยังไม่พอนะครับ ควรไปเพิ่มเลเวลและเลเวล skill ด้วย เลเวลตัวละครและเลเวล skill จะมีชุดนี้ชุดใหญ่ในด่านเจ็ดคือใช้สองรวบของ S จะไม่มีปัญหา จะเห็นว่าชะเอมเราเกือบตายนะครับ เพราะอะไร เพราะผมไม่ได้ใส่เกราะเลย อันนี้คือผมใส่แต่ damage กับ cooldown เดี๋ยวเราก็กด heal สมุนไพรเพื่อเลี้ยงเลือดกันต่อไป wave ไหนที่ลูกชะเอมยืนได้เราก็ไม่ต้องกด skill ก็ได้นะครับ ให้ลูกชะเอมยืนแทงไปก่อน เราจะได้ save การ cooldown ของ skill ไว้ เพื่อให้ได้ใช้ใน wave ต่อไปได้ทัน ถ้าเรากดกดไปเลย มันอาจจะไม่มีไว้ใช้ใน wave หน้าครับ โอเค จากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่ wave สุดท้ายที่จะเป็นปัญหาครับ เดี๋ยวรอดูตอน wave สุดท้ายกัน skill อย่างต่อเนื่องตาม step ของเรา กดสมุนไพร heal เพื่อเลี้ยงเลือดทุกคนไว้ นี่เรามีลูกชะเอมอยู่เราก็ปล่อยให้แทงไป เราไม่ต้องรีบกดอะไร เพื่อ save การใช้ skill โอเค wave สุดท้าย wave สุดท้ายเราจำเป็นต้องใช้เจ้าป่าและชะเอมเปิดก่อนเพราะอะไร เพราะว่ามอนมันยังเดินมาไม่ถึงครับ เราต้องให้มอนมากระจุกกันก่อนและเราค่อยเปิด S Dark เพื่อรวบ จะได้เคลียร์ไปพร้อมกันไม่งั้น คือมอนตีทะลุแรงมาก เราจะติดกันตรงนี้แหละครับ ที่ไม่ผ่านกัน โอเค เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับทุกด่านเจ็ดของ map มืดเลย ผมเน้นนะครับทุกด่านเจ็ด แต่ถ้ายังไม่ไหวก็คืออยู่ที่เลเวลของ S ของคุณแล้ว ต้องไปเพิ่มเลเวลตัวละครและเลเวล skill ก่อน ถ้าหากใครมีนมหรือทับทิมอาจจะเอามาแทนสมุนไพรและ Dark Choc ได้แต่ damage อาจจะไม่พอ ผมต้องเตือนไว้ก่อนเลย ทำแบบนี้ Dark Choc มันจะสามารถลดเกราะได้และเอสรวบได้ ทำให้ตายภายในชุดเดียว คือถ้าไม่ตายก็อาจจะปิด เหลือเลือดน้อย เราก็ใช้ชะเอมเคลียร์ แล้วก็เสือเจ้าป่ากระโดดได้ครับ โอเคครับ และนี่คือเทคนิคการผ่านด่าน เจ็ดขีดหนึ่งมืด จะมีอะไรใน อี พี หน้าติดตามรับชมก็ได้เลยครับ และสุดท้ายฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราด้วย ขอบคุณครับ